สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะมาพบกับบังลายเช่นเคยครับมาครับผม เกมนี้ครับ OUTLAW RICH ครับผม <coughs> หลายคนขอมาครับเป็นเกมใหม่ของค่าย Spinny X ฮะ มา เกมนี้นะฮะบางชอบนะพวกคล้ายพวกเนี้ยแตกบ่อยฮะแตกน้อยแต่แตกหนัก มา ลองเล่นให้ดูครับตอนเล่นไงแตกเล่นไงได้มา รู้จักเดี๋ยวรู้จัก รู้จักอืม มา เอาให้ ยับ ฮะ bet สิบบาทเลยฮะเริ่มต้นนะผม คาร์บอย ช้าจังวะคาร์บอยยิงนานนะเทอร์โบไป เทอร์โบไป เออเออ เออ มา ขอหนักหนักขอหนักหนัก หนักหนัก อือหือ มีซื้อ free spin ด้วยนะ ค่ายนี้ฮะซื้อได้เกือบหมดนะครับผม แต่บางไม่ค่อยชอบซื้อครับผมว่ามันเข้าง่ายอยู่นะ อือหือมาแถว ได้เวลาวะ ได้เวลาเลิก เลิกงามยามดี จัดไป ไปฮะ bet ยี่สิบครับผม ไม่ต้องรอฮะไม่ต้องรีฮะจัดหนักหนัก อือหือมาดิ มาดิ มา โอ้โห scatter โอ้โหนึกจะเข้าให้ เอาหน่อยวะเข้าหน่อยวะมาวะโอ้โหทีเดียว อันนี้กับตันเซนเดอร์มาหน่อย ไม่มาจะเพิ่ม bet แล้วนะ บอกไว้ก่อนฮะ เริ่มหัวร้อนเริ่มหัวร้อนอืม อืม อือหือ มาหน่อย เอ็ดเคนึกว่ามา โอ้ย ดุ้งเลยมีดุ้งมีดุ้ง ลั่นไปหน่อยลั่นไปหน่อย อืม ไม่มาจะเพิ่มแล้วนะ ฉุนนะเริ่มฉุนแล้วมาเบ็ดห้าสิบเลยวะ ขอหนักๆทีวะมาวะขอมาทีวะ มาทีวะมาทีวะ อืม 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 มาทีวะ นี่ต้องบังมาอยู่ฝั่งนี้ฮะ อืม โหย อืม scatter มาทีวะ อยากรู้ว่าเป็นไงวะมาวะมาหน่อยวะ มาหน่อยวะ โอ้โห หยับจัดเข้าแค่สองอันตลอด เออ ลดดิยี่ห้า ดูแลพวกนี้ไม่ต้องกดเทอร์โบเฮีย มึงชอบสปินนี่อ่ะเนี่ยดูดิมาดิ เฮ้ย อืม อืมเอาหน่อย ขอหนักๆหน่อย ขอหนักหนัก หนักหนัก โอ้ย อืมหืม อืม ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้วมาดีเทอร์โบด้วยมา เอาดิวัดวัดไปดิ เออ วัดวัดดิ วัดวัดดิอืม มาหน่อย มาหน่อยโอ้ย อืม ไม่เข้าให้นักทีไง เข้ายากชิบหาย หรือว่าวันนี้ไม่ใช่ดวงเราอะ อืม ทักทีวะ ทักทีวะอะไรวะเนี่ย โอ้ หกสิบวะ อืมจัดไป อือโอเคเอาวะ เฮ้ยกดเทอร์โบได้วะ ไม่ได้ด้วย กดออกไม่ได้ด้วยเอาดิสู้ไป วัยรุ่นมา ขอหนักๆยี่สิบวะเออ เออ หนักๆหน่อยหนักๆได้แค่นี้เหรอ เหลือสิบห้าที เออมาหน่อยวะ ตีทุนคืนหน่อยแปดร้อยเองเออ จัดไปขอให้แตกทุกดอกอะไรก็ได้อะไรก็ได้ ขอให้เข้าทุกดอกพอมา โอ้โหเออหกทีจัดไป เออสี่ เออ หนักๆหน่อยดี อืมพันเจ็ดเอาว่ะตีทุนคืนว่ะได้แค่ทุนคืนว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะมาแล้วว่ะ รู้แล้วเข้าฟรีสปินแม่งก็ได้อยู่นะได้อยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ แต่มันซื้อได้ไหมวะ โอ้ยสามพันน่ะ ใช่พันห้าครับจัดไปเลยฮะ รออะไรอ่ะ เอออันนี้ อันนี้ กลางนี้ อันนี้ นิ่งนี่ ขอลายโหเฮ้ยกด จัดไปยี่สิบสี่ที มา ไปเออ ครั้งแรกเลยนะซื้อสปินฟรีสปินเกมนี้ ค่ายนี้ด้วยดีกว่าเออเอาหน่อยวะ จัดหน่อย เอา โอ้ no ไม่ได้นะวัยรุ่น ชิบหายแล้วครับผม แย่แล้ว เฮ้ยเด้งอีก มาจะต่อให้ไหมเนี่ย ชิบหายไม่ได้โกงนะมันเด้งหลุดเอง เฮ้ยหยาบหยาบหยาบ <coughs> ต่อว่ะ อืมเอาหน่อยวะเฮ้ยขัดดวงอีก โอ้ เดี๋ยวสิบหกทีว่ะ หายขัดดวงอีก อืม อืม จัดไปขอห้าแถวติดดิ ห้าแถวติดดิมาดิมาดิโหเอ้ย อือหือ หนึ่งแปดทีเอง โดนแล้วแหละดอกนี้โดนแล้วแหละกูอยากทรงละ เออ ขอหน่อยห้าทีหนักๆจัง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  หน้าคาร์บอยดิโอ้โห เออ เออหน้าผู้หญิงอืม อืม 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 จัด จัด เออเอามาว่ะ ชิบหายไหนซ้ายมั่งดิเออเอาล่างดิ เออมาดิสามสิบที ห้าสิบมาดิเอาดิมา จัดดิได้เยอะด้วยมาดิเบ็ดห้าสิบมันเข้าอ่ะขอหนักๆหน่อยวะดอกนี้ ชิบหายเออ เอาหน่อย ขออะไรก็ได้เข้าทุกดอกสามสิบดอกเลย ฮะ เออมา พันหนึ่งเลิกแล้วเนี่ย ยี่สิบที พันหนึ่งเลิกแล้วเออ เจ็ดร้อยอ่ะดิห้าร้อยแล้วเหลือห้าร้อย เอาหน่อยวะเอาหน่อยวะ เหลือสิบสี่ ไหนวะ หนักๆเป็นไงวะ หนักๆมันเป็นไงวะ อือหือกว่าจะตีคืนมาได้ชิบหาย เจ็ดทีเออมาร้อยเดียวเออมา หอยเข้าอะไรก็ได้มาได้ถอน สอง อืมหนึ่ง จัดไป ขอดังหนักเฮ้ย เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เลิกครับผมได้แล้วถอนก็ยอดเซียนครับผมกว่าจะตีขึ้นมาได้นะท่านผู้ชมดูนะ นี่ฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบังลายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม